สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวจิรวรรณ วงศ์สุวรรณ
ดิฉันนางสาวดวงกมลสำริด
วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอลีลา ลักษณะคำประพันธ์ และการอธิบายแผนผังของวสันตดิลกฉันท์ 14 ค่ะ วสันตดิลกฉันท์ 14 นะคะ แปลว่า ความงามในฤดูฝน เป็นฉันท์ที่มีลีลาความงดงาม อ่อนช้อย ประดุจความงามของหยาดฝน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่สลับกันในฤดูฝนค่ะ มีความไพเราะมากฉันท์หนึ่ง ใช้สำหรับพรรณนาสิ่งที่สวยงาม เช่น ชมบ้านเมือง ชมธรรมชาติ ชมความงามของสตรี ทำให้ผู้ฟังรู้สึกไพเราะ และซาบซึ้งกับความงามนั้นๆค่ะ
ลักษณะคำประพันธ์ของวสันตดิลกฉันท์ 14 หนึ่งบทจะมี2 บาท บาทละ2 วรรค วรรคหน้าคือวรรคที่1และวรรคที่3จะมีทั้งหมด8 คำ ส่วนวรรคหลังคือวรรคที่2และวรรคที่4จะมีทั้งหมด6 คำ รวมวสันตดิลกฉันท์ 14 หนึ่งบาทจะมี14 คำ และเป็นที่มาของวสันตดิลกฉันท์ 14 โดยยึดตามจำนวนบาทค่ะ คำครุละหุของวสันตดิลกฉันท์ 14 หนึ่งบทจะมีคำครุทั้งหมด 14 คำ คำละหุมีทั้งหมด 14 คำ และมีแผนผังดังนี้ค่ะ ครุ ครุ ละหุ ครุ ละหุ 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 ครุ ละหุ ละหุ ครุ ละหุ ครุ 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 ละหุ ครุ ละหุ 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 ครุ ละหุ ละหุ ครุ ละหุ ครุ ครุ
วสันตดิลกฉันท์ 14 จากเรื่อง สามัคคีเภทคำฉันท์ สามยอดตลอดระยะระยับ วววับสลับพรรณ ช่อฟ้าตระการกรัจยัน จะเยาะยั่วทิฆัมพร ปราลีพิลาสศุภจรูญ นภศูลประภัสสร หางหงส์ผจงพิจิตรงร ดุจจะกวักนภาลัย ถอดคำประพันธ์ได้ดังนี้ค่ะ สามยอดงามแพรวพราวสลับสี ช่อฟ้าก็งามราวกับจะเย้ยท้องฟ้า ส่วนบาลีช่างงดงามยิ่ง นภศูลก็มีสีเลื่อมพราย หางหงส์ประดิษฐ์ไว้งามอ่อนช้อย ประหนึ่งจะกวักเรียกท้องฟ้า พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ